เมื่อเราพูดถึงเวลาในโลกแห่งภาพยนตร์นั้นเราจะนึกถึงการเดินทางของเวลาในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการย้อนอดีตหรือมุ่งหน้าไปสู่อนาคต แต่ในโลกของภาพยนตร์วิทยาศาสตร์นั้นยังมีการตีความมิติแห่งเวลาไว้ในรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น หากผมสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็อาจจะทำการเตรียมการ เพื่อรอรับสิ่งที่ผมต้องการ หรือ ผมอาจจะหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เรื่องของการรู้ล่วงหน้าของมนุษย์นั้นจะเป็นไปได้หรือไม่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ
ผมนึกถึงเรื่องเอ่อ All About Time อะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คนคนหนึ่งครับที่ บ้านของเขาอะครับตัวตัว เอ่อครอบครัวเขาครับ คนที่เป็นลูกชายหรือเป็นผู้ชายในบ้านน่ะมีพลังวิเศษครับ สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งในอดีตได้ครับ ด้วยการเข้ามาในตู้เสื้อผ้า คือที่ผมชอบครับ เพราะว่ามันเป็นหนังวิทยาศาสตร์ที่มีกลิ่นอายของความโรแมนติก แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายและมันก็ใกล้ตัวครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบหนังเรื่อง Terminator ห้า ครับ ภาค Genisys นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเดินทางจากอนาคตเนี่ยครับมาอดีตครับ จากในเรื่องนี้ครับก็ Skynet เนี่ยครับก็อาจจะเอ่อต้องการที่จะฆ่าจอห์นคอนเนอร์ซึ่งเป็นพระเอกในภาคก่อนนะครับ ก็ได้ทำการย้อนเวลาจากอนาคตเนี่ยมาอดีต เพื่อจะไปฆ่าบุพการีหรือว่าแม่ของพระเอกเนี่ยของจอห์นคอนเนอร์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้จอห์นคอนเนอร์ไม่มีตัวตนในอนาคตนะครับแต่พระเอกเนี่ยก็ได้ตามไปเพื่อไปปกป้องเอ่อขัดขวางแนวทางของเจ้าสกายเน็ตเนี่ยนะครับผมคิดว่าแนวทางหรือว่าคอนเซปต์ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับ ที่ว่า หากไม่มีอดีตแล้วไซร้อนาคตต่อๆไปเนี่ยก็ไม่เกิดครับ
ครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษสองท่านนะครับท่านแรกเป็นนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของประเทศไทยนะครับและเป็นนักเขียนนวนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใช้นามปากกาว่าชัยคุปต์นั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์คุปประตกุลนั่นเองนะครับ ส่วนท่านที่สองนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับและเป็นถึงนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับพี่ออสบัณฑิตทองดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเดอร์ครับและสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
จากเด็กชายที่ชอบการเรียนทุกวิชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เป็นแรงผลักให้รองศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์ คุประสกุล ตั้งใจเรียนจนสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยโมนาช ประเทศออสเตรเลีย นอกจากนี้อาจารย์ชัยวัฒน์ยังมีความสนใจด้านงานเขียนมาตั้งแต่เด็ก และได้ทดลองเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ เรื่องสั้นวิทยาศาสตร์มากมาย จนได้รับรางวัลหลายครั้ง ออสบัณฑิตทองดี นักเขียนบทภาพยนตร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และผู้ควบคุมการสร้างภาพยนตร์ จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มต้นเข้าสู่วงการด้วยการเป็นผู้ช่วยครีเอทีฟฝ่ายมิวสิกวิดีโอ จนกระทั่งมีผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องมนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม
อาจารย์ครับเรา เคยเห็นกันตามข่าวหรือว่าอาจจะเคยได้ยินถึงเรื่องปรากฏการณ์ที่คนเรามีความสามารถพิเศษนะครับ
ครับ
และหนึ่งในนั้นที่ เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆแล้วผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยนอนหลับแล้วรู้สึกว่าเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็คือการฝัน
ครับ
เห็นอนาคตหรือการมีเดจาวูนั่นเองครับเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่คนเราจะมีพลังพิเศษที่จะล่วงรู้อนาคตของตัวเอง
ครับ ครับ การล่วงรู้อนาคตถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์
ครับ
มันก็มีศาสตร์เขาเรียกว่าอนาคตศาสตร์
ครับ
Futurism
อืม
จริงๆก็คือเป็นเรื่องของการพยากรณ์อนาคตตามหลักวิทยาศาสตร์ แตกต่างกับทางโหราศาสตร์นะครับ
ครับ
คือทางทางวิทยาศาสตร์แล้วนี้เหตุการณ์ที่จะเป็นไปในอนาคตนั้น จะไม่เหมือนกับทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์นี้เหมือนกับว่าเช่นชีวิตของคนแต่ละคน
ครับ
นั้นมีเส้นทางเดียว ถูกกำหนดแล้ว
อืม
โดยอำนาจเหนือธรรมชาติ
อืม
นะครับ อันนั้นทางโหราศาสตร์
ครับ
แต่ทางวิทยาศาสตร์นั้นได้พูดถึงความเป็นไปได้ของอนาคต
อืม
หมายความว่าเส้นทางชีวิตของมนุษย์แต่ละคนนะครับ
ครับ
นั้นมีได้หลายเส้นทาง ขึ้นอยู่กับ
อืม
การตัดสินใจ
ครับ
การกระทำของขณะนี้ว่าจะเดินแบบไหน
อืม
แต่ก็จะมี เรื่องราวข่าวมากมายครับ
ครับ
ว่าฝันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น ฝันแล้วก็เห็นคนนั้นก็เป็นอย่างนั้น
อ่า
อันนี้ในทางวิทยาศาสตร์ก็อธิบายว่ามันเป็นเพราะว่า
ครับ
เวลาที่เรานอนหลับแล้วก็ฝันนะครับ
ครับ
เฉพาะร่างกายเราเหมือนกับหลับ แต่สมองมันไม่เคยหลับ
ครับ
มันทำงานลดลง
อืม
ลดลงนะครับ แต่มันก็ยังทำงานอยู่ ตอนที่เราหลับสมองก็ยังคิดเรื่องน้น คิดเรื่องนี้ อะไรต่างๆที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึก มันจะออกมาในรูปความฝัน บาง
อ่า
เราก็อยู่กับชีวิต อยู่กับภารกิจ อยู่กับปัญหา
ครับ
เหล่านี้บางทีกลางวันเราอาจจะไม่ได้พูด แต่มันอยู่ในลึกๆใจของเรา
อืม
ก็ออกเป็นความฝัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่บอกว่ามันเกิดเหมือนกันล่ะได้ไหม
อืม
คำตอบคือก็เป็นไปได้ครับแต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า
อืม
มันเป็นการที่เห็นล่วงหน้าและเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แต่แต่ก็มีคนบางคนเห็นอนาคตแล้วเอามาทำนายอย่างเช่นนอสตราดามุส
อืม
ครับ
หรืออย่างเอ่ออย่างหรือว่าเรื่องราวของของพวกชนเผ่ามายาที่มองเห็นว่าวันวันสิ้นโลก
ครับ
ครับ
ต่างๆเนี่ยอาจารย์อาจารย์เชื่อเรื่องแค่ไหนว่าว่าจริงๆแล้วคนเราสามารถเห็นอนาคตได้จริงแค่ไหนครับ
ผมครับ ในในทางวิทยาศาสตร์นะครับอย่างเรื่องราวของนอสตราดามุสนั้นไม่เคยพยากรณ์อนาคตอย่างตรงๆจะเขียนในเชิงลักษณะของเป็นปริศนาเอาไว้แล้วก็อยู่ที่การตีความ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตีความถูกก็ได้
อืม
ผิดก็ได้แต่ว่าบางครั้งก็น่าทึ่งที่พูดถึงเหตุการณ์บางอย่างและมันเหมือนกับตรงมาก
อืม ครับ
อืม
แต่คราวนี้ถ้าเราไปศึกษาชีวิตของนอสตราดามุสแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเชื่อมากก็เพราะว่า โดยพื้นฐาน นอสตราดามุสก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
เป็นแพทย์
อืม
แต่ในบั้นปลายเขาเปลี่ยนครับเขาเปลี่ยนเขาผิดหวังกับวิทยาศาสตร์
อืม อืม
อืม
เขาเปลี่ยนกับความรู้ทางแพทย์เพราะว่าเกิดโรคระบาดในฝรั่งเศส เขาช่วยคนอื่นได้มากมายแต่เขาช่วยครอบครัวเขาไม่ได้เขาทิ้งวิทยาศาสตร์เลย
อืม
แล้วก็หันกลับมาเรื่องราวของ
โหราศาสตร์อืม
ไสยศาสตร์เรื่องของโหราศาสตร์และการพยากรณ์คนนั้นเขาบอกว่าเป็นการมองเห็นเช่นในน้ำในต่างๆที่เป็นวิธีการไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้ว
อืม
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงวิทยาศาสตร์นั้นก็ไม่ได้ถือว่าคำพยากรณ์นั้นมีความหมายในเชิง
เป็นเรื่องจริง
อ
ครับ
วิทยาศาสตร์ครับ
ืม แต่ผมก็เคยมีนะที่นอนนอนอยู่แล้ว อีกวันสองวันไอ้สิ่งที่เราฝันมันเป็นจริงอ่ะ
เป็นไปได้ครับ
ฝันว่าเดินเจอชนกับคนนี้หรืออะไรแล้วเกิดขึ้นจริงๆอย่างนั้นอ่ะ
เป็นไปได้เป็นได้ครับเพราะว่าเวลาเราฝันที่ฝันเยอะแยะมากมายแต่เราจำไม่ได้หมดครับแต่บางครั้งพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันสังเกตโอ้เราฝันนะเคยเห็นมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าเฟิร์สมีพลังวิเศษรู้อนาคตล่วงหน้าเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สก็คงจะไม่ใช้อ่ะค่ะ เป็น เป็นอยู่เฟิร์สว่าเป็นคนธรรมดานี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วอะค่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นจริงๆอ่ะหนูจะกลับไปเรียนประวัติศาสตร์เพราะแบบตอนเนี้ยมันชอบมีข้อสันนิษฐานเยอะๆแบบเนี่ยจริงๆเราอาจจะเป็นอย่างนั้นอีกอันนึงอาจจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบเราก็ต้องเรียนเยอะมันเหนื่อยหนูจะกลับไปแบบศึกษาให้แล้วมาบอกน้องๆรุ่นหลังเขาจะได้เรียนน้อยๆ
อย่างภาพยนตร์เนี่ยครับมี หลายเรื่องที่หยิบยกเอาเรื่องของการรู้อนาคตอย่างเช่นเรื่อง Next ที่สามารถรู้อนาคตได้ล่วงหน้าสองนาทีหรือว่าอย่างเช่น Edge of Tomorrow ที่ต้อง ใช้ชีวิต ตายแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตใหม่เพื่อเรียนรู้ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆมีตัวอย่างเยอะมาก พี่ออสว่าความน่าสนใจหรือหรือประเด็นไหนในเรื่องของการร่วมรู้อนาคตที่ ภาพยนตร์มักเอามาใช้แล้วทำไมอะครับ
คือผมว่าหนังทุกเรื่องมันจะมีข้อเสน่ห์เหมือนกันหมดทั้งโลกทุกเรื่องนะฮะคือ
ครับ
เอ่อทุกคนอยากรู้ปัญหาตัวละคร
อืม
และอยากรู้ว่าตัวละครจะแก้ปัญหานั้นยังไง
ครับ
แน่นอนเขาในผู้สร้างหรือว่าผู้กำกับหรือว่าหรือว่าคนเขียนนิยายวิทยาศาสตร์พวกนี้เขาก็จะเอาเรื่องเงื่อนไขของกันถ้าคุณรู้อนาคตล่วงหน้าสอง สองนาทีหรือแม้ถ้าถ้าคุณรู้ว่าอนาคตล่วงหน้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วถ้าไปเห็นอะไรบางอย่างที่ที่มันทำให้กระทบจิตใจคุณหรือว่าทำให้มีผลกระทบต่อคุณอ่ะคุณจะแก้ปัญหามันยังไงโดยแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเอาเรื่องของเวลาและการเห็นเวลามาเป็นเงื่อนไขมันก็เลยทำให้สนุกและให้น่าสนใจเป็นทำให้พล็อตมันแปลกไปกับเรื่องทั่วไปที่ที่การแก้ไขปัญหาตัวละครทั่วไปนะฮะ
อ๋อ ฉะนั้นการการเอาเรื่องของเวลาการรู้เรื่องของอนาคตก็คือเป็นการสร้างความน่าสนใจให้กับธรรมชาติมนุษย์อย่างหนึ่งอยู่แล้วครับผมแล้วตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากคือเรื่องของการหยุดเวลาครับ
ภาพยนตร์ อ่าใช่ครับ
ครับการหยุดเวลาถ้าในแง่ของภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวของเวลา
ครับ
อ่าอ่าฮะ
อืม
ที่เปรียบเทียบสัมผัสท่านเองนะครับเราจะเห็นในบางเรื่องบางราวที่หยุดเวลาของคนโดยรอบ
อืม ครับ
ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่
อืม
นะครับทั้งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ วิธีทางวิทยาศาสตร์เพราะทำไม่ได้
ครับ
มักจะใช้วิธีโดยมีพลังพิเศษ
หนังบางเรื่องมีเรื่องของไม่ใช่ไม่ใช่หยุดเวลาแต่เป็นเรื่องการ การเดินทางที่เร็วกว่าคนอื่นเขาอย่างอย่างอย่างการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่าคนอื่นทำให้เหมือนเหมือนเวลาคนอื่นหยุดเวลา
นั่นแหละครับ
อัน
อืม
ใช่ครับนั่นก็เป็นแบบหนึ่ง
นี้ก็คือ เป็นแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเหมือนกับว่าเราในหนังจะมีทั้งคนโดยรอบหยุดนิ่งตัวเองเคลื่อนไหวนั่น
อืม
ฮะ
ก็เปรียบเทียบกันแล้วล่ะนะครับมันไม่ใช่หยุดเวลาแต่เหมือนกับทายผลการแตกต่างของเวลา
อ่าเป็นครับ อ่าใช่
อื
ครับ
อ๋อครับ
มอย่างนี้นี่เองนะครับ เรื่องของเวลานั้นมีอยู่หลายเรื่องคือมันคือความคิดสร้างสรรค์ของคนที่จะเอาเวลามาใช้ยังไงให้น่า
ถูกต้องครับ
ใช่เป็น
ใช่ครับ
สนใจนะครับ
จินตนาการครับ
พี่ออสครับถ้าพี่มีความสามารถในการหยุดเวลาหรือทำให้เวลาช้าลงพี่จะทำอะไรครับ <laughs> คิดกันหนักเลยเอ้ย
คิดคิดหนักก็ก็ผมก็ถ้าถ้าหยุดเวลาได้ก็คงจริงๆผมก็อยากทำให้ให้โลกมันดีขึ้นแหละครับก็คือก็คงพูดแบบเหมือนหล่อนะ
อืม
<laughs> คือพูดพูดเหมือนครับแต่ก็คงอยากให้ทำอะไรให้มันให้มันดีขึ้นแต่พี่เฉพาะตัวเองนะคืออยากให้ให้โลกเรามันดีขึ้นนะฮะก็อยากถ้าทำได้ก็อยากทำอย่างนั้นนะฮะ
อืม ครับผม
ในภาพยนตร์ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พยายามสร้างความหลากหลายครับ
ครับ
เป็นโจทย์แล้วครับ ของคนสร้างหนัง
อืม
มันมีประเด็นบางที่น่าจะเล่นได้สำหรับผมว่าโอ้ยังมียังน่าเล่นได้มากมายเพราะเรื่องราวมันมากนะครับแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์นี้
ครับ ครับ
โอ้เป็นโจทย์ที่มีการศึกษากันอย่างเป็นวิชาการ
ครับ
มีการวิจัยกันเลยนะครับมาถึงขณะนี้เลยนะครับในเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้ห้ามนะว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่า อย่างน้อยทฤษฎีของไอน์สไตน์ทั้งสองภาคเลย
ครับ
คือทฤษฎีสัมพัทธภาพ
ครับ
นะครับนั้นภาคพิเศษก็เกี่ยวข้องกับความเร็วสัมพัทธ์
อืม
กับเวลา
อืม
อะไรที่เคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับอีกฝ่ายนะครับเวลาจะไม่เท่ากัน
อืม
ยิ่งเคลื่อนที่เร็วเวลายิ่งช้าลงนั่นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับความโน้มถ่วงนั่นแหละ
ครับ
ของไอน์สไตน์
อืม
ในขณะที่ของนิวตันก็มีทฤษฎีความโน้มถ่วงที่อธิบายเรื่องของดวงจันทร์เรื่องต่างๆเรื่องดาวหางได้
ครับ
แต่ของไอน์สไตน์นี่โอ้ไปไกลกว่านั้นครับ
อืม
ไปไกลกว่านั้นแต่ก็ต้องย้ำนะครับ ว่า ทฤษฎีของไอน์สไตน์ไม่ได้บอกว่าทฤษฎีของนิวตันผิดนะไม่ใช่
อืม
ทฤษฎีของนิวตันยังใช้ได้อยู่
อืม
สำหรับชีวิตประจำวันทั่วๆไปแต่สำหรับนักวิจัย อย่างที่ผมทำไม่พอ
อืม
ต้องเอาของไอน์สไตน์มาใช้คราวนี้ในทฤษฎีสัมพัทธภาพภาคทั่วไปน่าสนใจมากครับ ความโน้มถ่วงมีผลต่อเวลา
อืม
อืม
สรุปง่ายๆตรงไหนที่ แรงโน้มถ่วงสูง
สูง
เวลาจะช้า
ครับ
กว่าที่ซึ่งแรงดึงดูดโน้มถ่วงต่ำกว่า
อืม
แปลง่ายๆคนที่อยู่บนพื้น
ดวงจันทร์อ่าโลก
โลก
ครับ
พื้นโลกกับคนที่อยู่บนตึกสูงสองร้อยชั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
คนอยู่บนพื้นโลกนี้เวลาช้ากว่า
อ่า
เพราะแรงดึงดูดโลกนี้ดึงดูดแรงกว่าคนบนตึกสองร้อยชั้นแต่ก่อนทฤษฎีเหล่านี้ไม่ค่อยมีผลต่อชีวิตประจำวันหรอก
อืม
แต่ล่าสุดเลยนะครับ ทุกคนทุกวันนี้ต้องใช้ จี พี เอส
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับผม
บอกเลยครับนั่นแหละ ต้องใช้ทฤษฎีของไอน์สไตน์
อืม
เพราะว่า เอ่อเวลาบนโลกนะครับ
โลกกับของดาวเทียม
ดาวเทียมที่ใช้ดาวเทียม จี พี เอส นั้นเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งผลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพภาคพิเศษ
อืม
คือความเร็วสัมพัทธ์ ไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับมันมีอยู่แล้วก็แรงดึงดูดโน้มถ่วงบนพื้นโลกกับที่ดาวเทียมนั้นเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันด้วย
มากกว่า ครับผม
ถ้าปกติคนไม่ค่อยสนใจหรอก
อืม
แต่พอมาเรื่องดาวเทียมมาใช้ในเรื่องของระบบ จี พี เอส
ครับ
ถ้าไม่เอามาใช้นะครับไม่มีประโยชน์เลย
อืม
มันจะคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนมากทีเดียวครับอันนี้ก็เลยเป็นรูปธรรมมากทีเดียวว่าโอ้นี่นะมันของจริงเลย
ครับ ในเรื่องของการย้อนเวลาเนี่ยมันยังมีเรื่องของผลใช่ไหมครับและอย่างหนึ่งที่ที่น่ากลัวคือถ้าเราสามารถย้อนเวลาได้จริง แล้ว สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆในเวลาที่เราย้อนไปได้จริงๆจะเกิดผลเสียอะไรบ้างอย่างเช่นเรื่อง A Sound of Thunder นะครับอาจารย์ที่ นักวิทยาศาสตร์จัดทัวร์ไปดูไดโนเสาร์ย้อนอดีตแล้วดันมีคนคนหนึ่งไปเหยียบผีเสื้อ พอผีเสื้อตัวนั้นตายปุ๊บก็เลยทำให้ในอนาคตไม่มีมนุษย์เกิดขึ้น ผลกระทบแบบนี้มันเป็นไปได้จริงไหมครับอาจารย์
เออก็เป็นจินตนาการนะครับเรื่อง
ครับ
A Sound Thunder นั้นเนี่ยสร้างจากเรื่องสั้นนะครับ
ครับ
เรื่องหนึ่งครับที่ที่ถือว่าเป็นคลาสสิกมากทีเดียว
อืม ครับ
แต่ประเด็นใหญ่ก็คือเขายังรักษาประเด็นอยู่
ครับ
ที่ว่าใช่ครับในอนาคตคนอาจจะเดินทางย้อนอดีตได้
อืม
แต่ห้ามไปเปลี่ยน อดีต
อดีต
แต่ปรากฏว่า
อืม
ในเรื่องนี้เขาไปทำบางอย่าง
ครับ
ที่ถูกห้าม
ที่ สิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะครับเป็นคือการ
อันนั้นก็เลยเปลี่ยนเลย ในตอนนั้นแค่เล็กๆเท่านั้นเอง
เล็กๆแค่ไปเหยียบผีเสื้อ
แต่เปลี่ยนเลย แต่เปลี่ยนเลยนะครับครับเป็น
คือ อาจจะเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยครับ
ในในเชิง อันนี้ก็เป็นเพียงประเด็นหนึ่งในมุมมองครับแล้วก็ใช่ครับนักเขียนก็จะเอาเป็นแบบนี้แหละที่ท้าทายเอามาเขียนแล้วก็นักสร้างหนัง
ครับ อืม อืม
ครับ
ดีๆนะครับก็เอามาทำให้คนได้เออคิดเรื่องนี้
อืม
คิดตามใช่คนคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาเขาก็อยากให้เห็นว่าจริงแล้วอดีตไม่ควรไปเปลี่ยนเพราะ
กัน
ครับ
ถ้าไปเปลี่ยนแค่นิดเดียวเนี่ยมันอาจจะผลกระทบต่อทั้งโลก
ที่ใหญ่กว่าที่เราสามารถที่จะรับผิดชอบได้
ที่ใหญ่กว่านี้ใช่ครับ ฮะ
แล้วอย่างถ้าเป็นคนทำหนังไทยอย่างเงี้ยพี่พี่จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเล่นยังไงอะครับ
เพราะถ้าผมเป็นคนทำหนังผมก็อยากจะเป็นทำเรื่องที่เกี่ยวกับ ไปเปลี่ยนอดีตซึ่งมีผลต่อต่อกระทบต่อที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆไม่ใช่ว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอดีตแล้วแล้วแล้วปัจจุบันเปลี่ยนไปด้วยหมายถึงว่าปัจจุบันเป็นยังไง จะไปเล่าเรื่องว่าอ๋อเพราะอดีตมีคนไปเปลี่ยนมันยังไงมันถึงได้เป็นเป็นอย่างนี้
เป็นปัจจุบันอย่างตอนนี้อ๋อ
อะไรเงี้ยผมก็ ก็เคยมีพล็อตเรื่องแบบเช่นแบบมีคน เอ่อมีคนแบบเป็นทหารคนหนึ่งปัจจุบันแบบว่าถูกดวงดาวอะไรก็ย้อนเวลากลับไปในอดีตที่ผมเคยเคยคิดพล็อตนะแล้วก็สุดท้ายก็
อืม
เขาเป็น loser ในในปัจจุบันแต่พอไปอดีตปุ๊บด้วยความที่เขาติดพกอาวุธปืนไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ของยุคนั้นยุคยุคยุคอยุธยาแล้ววันหนึ่งเขาก็กลายเป็นฮีโร่หรือเป็นวีรชนที่มีตัวตนจริงๆในในปัจจุบัน
ครับ อืม
อ่าก็คือแต่ว่าจริงๆเรื่องจริงอาจไม่ใช่อย่างนี้หรอกแต่ว่าเราพูดถึงว่าวันนั้นที่เราเป็นฮีโร่คนนี้วีรชนกลุ่มนี้เพราะว่ามีคนนี้เข้าไปอยู่นั้นด้วยอะไรเงี้ยย้อนเวลากลับไปอยู่ในกลุ่มนั้น
อ๋อ ก็คือสามารถเอาลูกเล่นของเรื่องของการย้อนไปใช้
อ่าไปใช้ให้ความสนุก
เปลี่ยนแล้วก็แค่แค่ลองพลิกไปพลิกมาลองลองเปลี่ยนดูเรื่อย
เกิด ใช่ แต่หนังมันก็ต้องมีเรื่องความสอนว่าจริงๆแล้ว คุณไม่มีใครเป็น loser ตลอดตลอดเวลาหรอกวันหนึ่งคุณอยู่โลกวันนี้คุณอาจจะเป็นแค่คนไร้ค่าแต่ว่าตัวคุณมีค่า
ๆอืม
เพียงแต่ว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลาแค่นั้นเองว่าอีกที่หนึ่งคุณอาจจะเป็นคนมีค่าได้ถ้าคุณคิดดีทำดี
อ๋อ ครับผมก็ถ้าพี่อยากจะทำหนังเรื่องนี้ผมไปเล่นเป็นชาวฮอลันดายุคนั้นก็ได้นะครับ
นะฮะ อ่า
มา
ชาวโปรตุเกสอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ด้วยชาวโปรตุเกสจุดประสงค์ของหนังทุกเรื่องที่ที่ย้อนเวลาคือเพื่อไปเปลี่ยนอะไรบางอย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้น คืออะไร
ครับผมอยากจะมองทั้งในมิติของภาพยนตร์
ครับ
แล้วก็มิติของวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับน่าน่าสนใจมากครับ
ครับผม อืม
คือในแง่ของวิทยาศาสตร์จริงๆแล้ว ผลมันเป็นปัญหานะครับ
ครับ
ปัญหาตั้งแต่ที่ว่าเอ๊ะถ้า เราสามารถเดินทางข้ามเวลาโดยไม่มีขีดจำกัดเลย
อืม ครับ
จากปัจจุบันสู่อดีตได้จากปัจจุบันไปสู่อนาคตได้แล้วก็กลับไปกลับมาได้ผลจะเป็นอย่างไรคำตอบคือยุ่ง
ครับ
คงจะยุ่งทีเดียวล่ะ
ยุ่งมากๆครับ ครับ
อืม
ครับอย่างเช่นคนคนหนึ่งอาจจะไม่พอใจชีวิตนี้
อืม
ไม่รู้เกิดมาทำไมนะครับก็กลับไปสู่อดีตเพื่อไปทำให้พ่อแม่ไม่ได้รู้จักกัน
อืม อืม ครับ
ตรงกันข้ามกับเรื่อง Back to the Future นั่นไปช่วย
อ่าฮะ
อ่า
ให้พ่อแม่
ให้พ่อแม่รู้จักกัน
ได้รู้จักกันมิฉะนั้นตนเอง
รู้จักกัน
จะหายไปจากโลกใช่ครับ
จะไม่ได้เกิดประมาณนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย
อืม
ทำไมจริงเรามันน่าจะมีคนในอนาคต
ย้อนมาหาเราแล้ว
วันนี้ ยังไม่มีคนสร้างได้แล้วก็ยังไม่มีใครสร้างได้
อ๋อ
Time Machine
ครับ อืม
แต่ในอนาคตถ้ามันทำได้นะครับ วิทยาศาสตร์ไม่ได้ห้ามมันน่าจะต้องมี
อืม
ถ้ามันมี คำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่เคยเห็นใครมาจากอนาคตมาเยี่ยมเราเลยนั่นนั่นข้อหนึ่งนะครับก็แต่ก็บอกว่าเอาถ้าถ้าอย่างนี้
อืม
คำตอบอาจจะมีอย่างไรบ้างล่ะก็มีอีกอะ ว่าเช่นเออเขาอาจจะมาแล้วนะ
อ่า
อืม
แต่
ไม่ปรากฏตัวไม่แสดงตัวครับครับ
เราไม่รู้ เราไม่รู้นั่นอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อาจจะไม่แสดงตัวโดยเจตนา
อืม
หรืออาจจะแสดงตัวไม่ได้
อืม
ตรงนี้ประเด็นใหญ่มาก
อืม ครับ
หรือว่าเป็นอย่างนี้หรือไม่ ในอนาคตคนที่สร้าง time machine ได้นะครับ
ครับ
การท่องอดีต อนาคตนั้นอาจจะทำได้ถึงเพียงแค่ตอนที่มันเกิดขึ้นมาเท่านั้นเอง
ตอนที่สร้างเครื่องขึ้นมา
เท่านั้นเองเราปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครสร้างได้เราจึงไม่เคยเห็นจากอนาคตเลย
ครับ อืม อืม
นี่เป็นเพียงแค่แนวคิดครับ
การที่เราอาจจะสามารถสร้างเครื่องย้อนเวลาได้ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนเรื่องทวีภพที่ เป็นทัวร์เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับคนที่อยู่ ที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ผมภาวนานะฮะผมผมภาวนาว่าอย่ามี
อย่ามีเลย
อย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่าให้มีการ time machine พาคนท่องอดีตหรือท่องอนาคต
ทำไมอ่ะพี่
ผมว่ายุ่งแน่ๆเอาแค่คนเดียวเห็นไหมฮะเก็บแค่เหยียบปีกผีเสื้อมันยังมีโอกาสที่ผลกระทบไปทั่วโลกแล้วคิดว่าเราถ้ามีคนมหาเศรษฐีทั่วโลกมีสักสักร้อยคนนะทั่วโลกนะซื้อทัวร์ซื้อทัวร์เดินท่องอดีตท่องอนาคตผมว่าโลกเราคงเปลี่ยนแปลงมากมายเพราะผมภาวนาว่าอย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลยในอนาคต
เออ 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 สมมุติว่าสามารถมีทัวร์แบบนี้ได้ปลอดภัยสุดๆไม่มีส่งผลกระทบใดๆเลย
นะฮะ
พี่ออสอยากไปไหน อยากย้อนเวลากลับไปดูอะไร
ถ้าเหมือนเหมือนคนอื่นคืออยากรู้ว่า ยุคไดโนเสาร์มันเป็นยังไงจริงๆจริงๆมันเป็นยังไงเป็นที่ในหนังที่เราเห็นหรือเปล่าว่า
เหมือนผมเลย <laughs> ครับ
มันเป็นป่าดิบชื้นอย่างนั้นแล้วก็มีสัตว์อย่างนั้นเหมือนที่ทฤษฎีหรือว่าตามตามที่เราเรียนหนังสือมาหรือเปล่าอยากรู้ว่า
เออ ครับผม
จริงมันเป็นอย่างนี้เหรอหรือว่าจากซากฟอสซิลที่เราบอกเราต่อโครงกระดูกแล้วทีเร็กซ์หน้าตาอย่างนี้แรปเตอร์หน้าตาอย่างนี้จะอยากรู้จริงแล้วของจริงมันหน้าตาอย่างอย่างที่เราเห็นจริงหรือเปล่า
ของจริงมันมีขนหรือเปล่าผมอยากรู้
ใช่มันหลายอย่างมาก
เออ
อยากอยากรู้ว่าจริงเป็นอย่างที่ที่ที่จินตนาการหรือว่าที่เราเราเราเรียนรู้ทุกวันนี้หรือเปล่าฮะ
ครับ นี่อันนั้นอาจจะเป็นประโยชน์หนึ่งในอนาคตถ้าเราสามารถเดินทางไปในอดีตได้และสำหรับด็อกเตอร์ครับ
ครับ
โอ้ชัดเลยครับ
ครับ
มีเลยครับคิดอยู่ด้วย
ครับ
เหมือนกับที่ผมเรียนว่าผมก็มีฮีโร่ในใจผมอยู่สามท่าน คือไอแซค อาซิมอฟ
ครับ
อาร์เธอร์ซีคลาร์กและไอน์สไตน์
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อืม
ผมได้พบ ได้คุยทั้งสองท่านคือไอแซค
ครับ
อาซิมอฟและอาร์เธอร์ซีคลาร์กแล้วก็เขียนให้อ่านกันแล้วนะครับไอน์สไตน์ไม่ได้พบ
ครับ
นึกออกแล้วใช่ไหมครับผมอยากจะไปไหน
อืม อยาก
อยากจะไปคุยกับไอน์สไตน์ อยากไปคุยกับท่านในห้องที่ท่านทำงานอยากเดินไปเดินมาว่าเรื่องราวต่างมีมากมายครับ
ครับ อืม
ที่จะคุยที่จะถาม
ครับ
ที่จะต่างๆว่าผมว่านั่น
แต่อย่างนี้ อนาคตจะเปลี่ยนไหมครับแค่วันหนึ่ง
จะไม่เปลี่ยน
จะมีประวัติประวัติในหนังสือไดอารี่ของของไอน์สไตน์บอกว่าผมโพยิตผมเคยเจอนักวิทยาศาสตร์ไทยคนหนึ่ง <laughs> แล้วว่า
<laughs> His name was ชัยวัฒน์
ว่าใช่ว่า
อาจจะเป็นลักษณะเป็นไปได้อย่างนะครับเหมือนกับบางเรื่องที่ผมเขียน
<laughs>
ครับ
ก็คือกลับอดีตได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อดีต ของที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อืม
ก็คือเป็นคนละอดีต
เป็นอีกมิติหนึ่งไปเลย
กับของจักรวาล ของคนละมิติ
อืม
อื
เลย
ม
ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของถ้าถามว่าเรื่องของการท่องเวลาเกิดขึ้นได้ยังไม่ได้ควรไม่ควรผมว่าไม่ควรหรอกนะ
ครับ
อย่างเช่นบางเรื่องผมก็มาเขียน
อืม
เพราะว่าวิธีการเล่าเรื่องด้วยนิยาย
ครับ
ผมว่ามันมีพลังกว่าการสอนโดยตรง
อืม
ใช่
ครับ
ใช่ครับใช่
ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมนึกแล้วถ้าคนเดินทางสู่อนาคตได้สักแค่สัปดาห์เดียวอาทิตย์เดียวนะครับอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งเรื่องหุ้น
อ่า
ทั้งลอตเตอรี่
อืม
ทั้งหวยทั้งแรงต่างนะครับ
ครับ
แล้วถ้า กลับมาสู่นะปัจจุบันคืนเขาก็จะรู้อนาคตแล้วมันจะวุ่นวาย
ครับ
แค่ไหนครับ
ครับผมอยากให้ ทั้งอาจารย์และพี่ออสนะครับช่วยสรุปให้หน่อยว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าในมุมของอาจารย์ก่อนก็น่าจะเป็นเรื่อง
ครับสำหรับผมก็คงจะเหมือนกับว่าดูหนังวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นว่าก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูหนังนั่นส่วนหนึ่งแต่อย่าเพียงแค่นั้น
วิทยาศาสตร์ ครับ
ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ที่ดีควรจะมีข่าวสาร
ครับ
บอกว่าครับว่าน่าจะได้อะไรแต่สำหรับผมนะครับอย่างหนึ่งบอกเลยและผมก็พยายามเขียนเอง
อืม อืม
นะครับที่ยังไม่ได้ออกมาเป็นหนัง
ครับ
หวังว่าวันหนึ่งอาจจะออกมาเป็นหนัง
พี่ออสครับ
เตือนเตือนนะครับมันก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของเวลานั้น
ครับ
เวลาปัจจุบันนี่แหละมีค่าที่สุด
อืม
บอกวิธีไหนผมจะบอกครับว่าบางคนอาจจะว่าเออแหมตอนนี้กำลังเรื่องนี้นี่อยู่นะอีกเรื่องหนึ่งเช่นเรื่องครอบครัว
ครับ
อืม
เออเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนนะให้ทำอันนี้ก่อนแล้วจะค่อยไปโน่นไปนี่
ครับ
ผมจะจะบอกว่าอย่ารอ
อืม
แต่จะบอกโดยวิธีเล่าเรื่อง
ครับ
ครับที่ถ้ารอแล้วอะไรอาจจะเกิดขึ้นได้จากเช่นคล้ายๆภาพยนตร์วิทยาศาสตร์นี่แหละครับ
อืมครับผม
อืม
เวลาปัจจุบันมีค่าที่สุดแล้วสำหรับพี่ออสล่ะครับ
ก็คงคล้ายๆกับอาจารย์นะเพราะว่าจริงๆแล้ว หนังมันก็คือมันมันมันเป็นสื่อมันเป็นมันเป็นเครื่องมือในการในการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นขึ้นให้กับให้กับสังคมได้กับเพื่อสังคมได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คนดูดูหนังแล้วก็กับหนังวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็กลับมาคิดคิดตามว่าจริง ๆ แล้วหนังมันเป็นแค่ตัวอย่าง แค่ประเด็นทดลองให้เห็นว่า
อืม
ทำแบบนั้นดีอย่างนี้หรือไม่ดีอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราที่จะคิดตามให้ได้แล้วว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงื่อนไขเวลานะครับมันอย่างก็อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าจริงๆเรื่องเวลาเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถย้อนไปไปได้ในในความเป็นจริงนะครับเราไม่พูดถึงอนาคตหรือว่าหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งเรามองไม่เห็นเนี่ย แต่ในความจริงที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันมันคือมันย้อนไม่ได้ แล้วเราไปอนาคตไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำทำสิ่งสวยงามที่เราคิดว่ามันดีงามกับชีวิตเราและและคนอื่น ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตจะได้ดี เพราะฉะนั้นทำให้วันนี้ให้ดีที่สุดโดยเอาหนังเป็นเป็นเป็น reference แค่นั้นเองครับ
อืม
และผมก็อยากจะเสริมครับว่าหนังที่ดีครับบอกส่งข่าวสารได้มีพลังมาก
อ่าฮะ
ครับ
ฉะนั้นนะครับสำหรับทุกๆคนที่ตอนนี้ ดูภาพยนตร์นะครับก็ อย่างที่พี่ออสกับอาจารย์ว่าเลยครับ ปัจจุบันดีที่สุดเราไม่สามารถย้อนอดีตได้ ฉะนั้นตอนนี้คือช่วงนี้มีค่าที่สุดนะครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์และก็พี่ออสมากครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับผมครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถสร้างเครื่องจักรที่ทำให้เราเดินทางย้อนไปในอดีตหรือมุ่งหน้าสู่อนาคตได้ แต่ว่าวันนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาวิทยาศาสตร์ของเราเพื่อที่ว่าในอนาคตอาจจะมีวันที่เราสามารถเดินทางท่องเวลาได้ครับมาร่วมเปิดมุมมองวิทยาศาสตร์ผ่านมุมมองบนแผ่นฟิล์มได้ใหม่สัปดาห์หน้า กับ SciFi SciFilm หนังวิทย์พลิกโลกครับ วันนี้สวัสดีครับ คัด